สวัสดีครับ วันนี้ประโยคบอกเล่าก็จะมี คลิปดีๆ คลิปหนึ่งมาฝากอาจจะง่ายสำหรับใครบางคนแต่บางคนที่ ยังไม่เคยทราบก็อาจจะตกมาตายเหมือนกัน นะครับในแอป Zello นะครับ วิธีเชื่อม สาย Small Talk นะครับให้ให้ใช้ได้ใน Zello นะครับ ถ้าเราโหลดมาเข้าไปที่แอป Zello โหลดมาครั้งแรกมันจะมันจะไม่ใช้ไม่ได้นะครับ เข้าไปในแอปใช่ไหมแล้วก็ไปที่จุดไข่ปลาสามจุดขวาบนครับจิ้มเข้าไปครับ ขึ้นมาแล้วก็ไปที่ตัวเลือกครับบรรทัดที่สองตัวเลือกจิ้มเข้าไป แล้วก็ไปบรรทัดที่กดปุ่มเพื่อพูดนะครับกดปุ่มเพื่อพูดเราจิ้มเข้าไปครับบรรทัดที่ห้า กดปุ่มกดเพื่อพูดอ่าเห็นมันจะขึ้นมาแค่นั้นมันจะไม่มันจะไม่เห็นนะฮะมันจะไม่แค่ไม่เห็นอ่า การ มันจะมีแค่ปุ่มหน้าจอกับ ให้ทำการกดที่เครื่องหมายบวกหนึ่งครั้งนะครับ ก่อนอื่นอ่ะลืมไป ก่อนอื่นต้องเสียบสาย Small Talk ไว้นะครับเสียบสาย Small Talk ไว้ก่อน นะทั้งจะเสียบเสร็จท่านก็ สำหรับ Small Talk ที่มีปุ่มกด ปุ่มกดพูดนะฮะที่ ที่มีไมค์เนี่ยในสายนะครับ กดที่เครื่องหมายบวกนะครับเครื่องหมายบวกครั้งหนึ่ง มันก็จะขึ้นมาแบบนี้แล้วมันก็บอกว่ากดและปล่อยที่ปุ่มหนึ่งครั้งก็คือปุ่ม Small Talk ที่เรามีนะ มันจะบอกกดเดี๋ยวนี้เราก็กดเข้าไปนะครับปั๊บ ปั๊บมันก็จะขึ้นมาให้เราใช้ได้แล้วทีนี้ หูฟังเนี่ยเห็นไหม นะครับหูฟัง แล้วเราก็ เข้าไปที่หน้า Small Talk เออไม่ใช่ <laughs> เข้าไปที่หน้า Zello เลยนะฮะ ในนี่ไปที่ตัว test เสียงแล้วเราก็กดที่ตัว Small Talk นะกดที่ปุ่ม Small Talk เนี่ยกด ปั๊บมันก็จะขึ้นสีแดงอันนี้เป็นการพูดแล้วนะนี่คือพูดแล้ว นะ กดที่ตัว Small Talk มันก็จะ พูดแล้วแล้วเราก็ กดที่หน้า ที่หน้าโทรศัพท์ก็ได้เช่นกันก็ได้เช่นกัน ก็เป็นคลิปเล็กๆน้อยๆครับนะเอามาฝาก แล้วถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์นะครับกดถูกใจให้ด้วยนะครับและอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ